เฮ้ยเจเจเดี๋ยวเจหลบนิดนึงนะเดี๋ยวผมจะไปก่อนนำทางอ่าอ่า
อ่า โอเค
เผื่อเผื่อได้หลงไม่ใช่อะไรนะ
เออมันชอบวางของกู
สวัสดี
อ่า
ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นฆูนุงซีลิปัด กับ รถจี๊ปสองคัน กำลังขึ้นฆูนุงซีลิปัด
เออโฟแม่งใช้ได้เลย
นะ
โฟใช้ได้
เหมือนออกรบกับเขมรเลยนี่ ไอ้เหี้ย ไอ้คันหน้านะขอไอ้เตี้ยด้วย
เหรอ
อ่าก็ขายมันไงก็ซื้อกันใหม่
เส้นทางขึ้นมีแต่หมอก
นี่ถือว่าดีขั้นหนึ่งนะมีปูนอ่ะ
เออฮะ
ใช่ไหม
ใช่
ถ้าเป็นดินนะเดี๋ยวข้างบนรู้สึกจะเป็นดินเนี่ย เนี่ยดินแล้วมึง ไง โฟวิว กระบะคนว่าเจ้าของสวนเนี่ย เอาขึ้นไปข้างบน
ข้างหน้านี่เป็นเนิน
ไอ้พวกล้อ เอกลักษณ์มาเลย
เอกลักษณ์ว่ะ
อ่าเอกลักษณ์มาเลย
เออฮะ บอกตอนมันกิ๊กกิ๊กกิ๊กกันด้วยนี่ปกติ
อ่าแต่ถ้าอยู่ข้างนอกไม่ได้ยินเลย
เออฮะ
แต่อยู่ในรถได้ยินหมดอ่ะ
ได้ เออฮะ ขึ้นไปถึงก็ดีใจอะท่านเตี้ย
นะ
ขึ้นไปถึงท่านเตี้ยก็ดีใจอะ
เอาดีใจเลย
ไอ้เจ๊พารถกูขึ้นมาได้เว้ย
อ่า แต่ไม่เดี๋ยวนะชัน
ดูลายก่อนดูลายก่อนแล้วค่อยไป
อ่าเดี๋ยวก็ชัน
อ่าฮะ ใจเย็นๆดูลายก่อนกูไม่รู้ลายแล้วไม่รู้นะ
พ่อมองเห็นไหม มองเห็นไหม
เห็น
มันหยอด มันหยอดนะ มันหยอดนิ่มนี่จังเลยคันหน้า
อืมนิ่มไหมอ่ะ
คันหน้า
เนี่ยคันนี้ก็นิ่ม
คันนี้ก็นิ่ง
ช่วงล่างนี่ถือว่าโอเคมากเลย
ผ่านใช่ไหม
ผ่านเลย
ได้อยู่นะ ไอ้เสือแต่ครั้งหนึ่งเว้ยเพื่อนครั้งหนึ่งเว้ย มาบ้านกูได้ขึ้น
ได้ครึ่งคูนุงฟิลิปปัส
ซิลิปัส
<laughs> เจอเว็บอีกแล้ว เว็บ
อ๋อ
ทุกเส้นทางจริงๆเออ
แม่วิบากยังอายอ่ะ แม่โอ้โหวิบากขึ้นไม่ได้
ไอเว็บปีศาจ
มันขี่เฉย
ไอ
เออเออ
ถ้าเละมากก็
น่าจะฟรีอ่ะฟรีอ่ะดอกนี้
แล้วมันไหล
โอ้ ขึ้นภูเขาสูงแล้ว
อืม เนี่ยขึ้นยอดเขา ของแท้ กลางคืนมองไม่ออกด้วย
โอ้โห
ระวังร่วงระวังร่วงต่อดี
อ้าวต่อดีๆลูก ล่วงแล้วงานเข้าเลยเดี๋ยว ไม่เขียวเว้ยมีบริหารหัวใจ บักสีดามึงฝีมือที่ไหนเลย
ไม่ถึงหรอก
มึงอ่ะ
ฮะ
ต้องคนง่าย เป็นก็ดีมันไม่ขับง่าย
อืมเนี่ยขา
ฝีมือที่หาย
ขาซ้ายกูจะแข็งอยู่แล้วเนี่ยกูเลีย
ไม่ใช่ไงมึงฝีมือที่หายเลยจริง
ไม่กูเลียกูเลียคาร์ดอยู่เนี่ยกูไม่ได้ใช้
เออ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 
ไม่ได้ใช้ขาซ้ายมานานแล้วนะ
เออ
อ่าอ่าจะจอดอย่างนี้พี่
อ้าว จอดอย่างนี้หนาวเลย หนาวเลยถ้าจอดแบบนี้ อะไรเหล่าอะไรฝางเหล่าไอ้เตี้ยต้องลงเนี่ย
โอ้
ไม่เอาเลยวะ
ลุยหิน
ของก้อนหินผมมาลองล้อให้ขึ้นไปได้
นะครับ
ไปพี่ครับ ไปไปไป ไปกันขึ้นแล้วแล้ว
อ่าเราต้องจอดรถไว้หนึ่งคันกับลุง
เออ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  โหไม่จับ
เออไม่จับสงสัยมัน
โอ้เจ๊ร้อยเว้ย
นี่ไหมนี่ไหม
นิ่ม
เนี่ยเออเนี่ย เอร้อยเว้ย มีประตูเรียบร้อย จอดเดินข้างล่างเลย ตายเนี่ยไปเขมร
ทหารผ่านศึก
มาผิด
ถ้าทหารผ่านศึก
มึงดูแม่งทางมันโหดทิพหาย
กูไงยังไม่อย่างโหด
กูไม่อยากจะนึกเลยไอ้เหี้ย
เจ๊ลุยดิ
เฮ้ย
เออเจ๊ลุยดิ
โอ้เจร้อย โอ้ร้อย ร้อยนะ ตาย มัน นี่ถ้าเจมาไม่ได้ขึ้นหรอก
ฮะ
ถ้าเจไม่มากูไม่ได้ขึ้นหรอกมันจะขึ้นยังไงเฮีย
อยู่ข้างล่างแล้ว
ว่ามันจะขึ้นยังไง
เราอยู่ข้างล่างแล้ว
โอ้แล้วทางมันโหดเลย
เก่งจนเหนื่อยอ่ะ
เก่งก็เหนื่อย
เออเก่งจนเหนื่อยเฮีย
แม่ง
โอ
ไม่ได้เดินขึ้นเลย้
ย
เก่งจนเหนื่อย
ไข่คือหดหมดเลยเฮีย
แม่ หมดไม่ว่าแม่งใครหายเที่ยวนี้ใครอยู่ไหนวะ
ได้อยู่รถอยู่นี่ก็ได้อยู่
เฮ้ยเจไอ้ข้างล่างมีที่ถอยไหม ผมลืมยาเมื่อกี้
โอ้ไม่มีที่ถอยเลย
ไม่มีเหรอ
ไม่มีที่กลับเลย มันไม่มีที่กลับ
ทำไงดีเฮ้ยเดี๋ยวกูเดินลงไปเอาก็ได้จ้ะเฮ้ยไม่เป็นไรเออ ไว้เดี๋ยวกูไปเอง
เป็นนี่
เดี๋ยวถอดเสื้อก่อนร้อน ไม่ไหว
โอเคฆูนุงซีลิปัดครับ แล้วก็ แล้วก็วิวมันเป็นอย่างนี้ วิวเป็นอย่างนี้ นี่สามร้อย สามร้อยหกสิบองศา สามร้อยหกสิบองศา ไปลงจากฆูนุงกัน หน้าที่เรา พนักงานขับ
ยังไงต้องมี
เรียบร้อยจริงเชื่อ
ต้องมีประสบการณ์
มึง
ไม่ง่ายไม่ง่ายพวก
เอ้ยไม่มาบอกขับรถพ่วงมาแล้ว กูไม่ต้องพูดอะไรมากถ้าขับรถพ่วงมา
โอ้
กูจะไปไหนก็ไปเลย พี่เจขับเก่งเนาะ
มันเก่งมันเก่ง
ถ้าแรงๆนะเกียร์ไปได้มันชิบหายแล้ว
อ่าฮะ มันที่มา
นั่นมันจริง
เออจะทำไง อ๋อไว้ตรงกลางเลยนะ ไอ้พวกมันลงโดยมีอะไรหลุดไหม
<laughs> เก็บโน้ตก่อนเก็บโน้ตก่อน
รถก่อน ธรรมดานะขับได้นี่
โอ้ไม่ธรรมดา
ยากนะมึง
มันคล้ายกับ
ต้องฝีมือนะไอ้ไว
เออ
ไม่ฝีมือนี่ยากมึงขึ้นมานี่กูบอกมึง ไม่ใช่มึงมีโฟวิวจะขึ้นมาได้ทีอ่ะ
เหมือนเหมือนเหมือนพวกออฟโรดอ่ะ
เออ
อ่าไม่ใช่บอกว่าจะขึ้นมาได้
ไม่ใช่มีฝีมือไม่ใช่มีโฟวิวจะขึ้นมาได้นะกูบอกมึง
อ่า มันต้องมีฝีมือด้วย
กูบอกว่ากูไม่กล้าขึ้น
เออ
เดี๋ยวกลับไปถึงสวนต้องจัดลำไส้ใหม่
<laughs>
แม่ลำไส้มันเคลื่อนหมด ลำไส้ใหม่นี่แม่
เฮ้ยมึงมึงไปถึงสวนมึงมึงควักไส้ออกมาล้าง
แม่ ไปเป็นรัดดวงนี่แม่งรัดดวงแตกไอ้กูบอกมึงนั่งงี้
แม่เมียเป๊ปซี่โชว์ด้วยนะ
ไอ้สัตว์
ยังไม่ละหักศอกด้วยมึงคิดดูอ่ะ
มึงดูเออมันไม่ธรรมดานะ
เออ
มึงดูจ้ะ
ใช่ละหักศอกด้วย
โอ้ยเหี้ย ขึ้นไม่ได้ยังไงวะเนี่ย
อ่าใช่
มันยังมืดอยู่ไงเนี่ยตอนที่ขึ้น
ใช
ถ้าให้ขึ้นกลางวันนี่กลัวแมงเอ้ยมันจะขึ้นยังไง
่ เออใช่มันเห็นพระ
ไม่เราก็ไม่รู้ทางไงผมถอยให้พี่จะให้ส่งขึ้นมาเราก็ไม่รู้ว่าพอส่งขึ้นมาแล้วมันจะเลี้ยวไม่เลี้ยวอะไง
เออนั่นแหละ
อ๋อผมเข็นตรง
แต่เราจะส่ง
นั่นแหละดีแล้วไม่ไม่
นี้
อ่าอ่า
ไม่ที่มาไกลไง
ใช่เราจะส่งก็ไม่กล้าส่ง
เพราะเราไม่เราไม่เคยมาเราไม่ไม่รู้ทางไม่ชินทางด้วย
ใช่ ไม่ใช่ส่งพรวดไปแม่งหักศอกหายเลย
มึงต้องถอยมึงว่ากวาง
ฮะ
มึงต้องถอยไหม
ถอยข้างล่างชันช้าเหรอ
อ่าฮะ
เดี๋ยวดูว่าข้างหน้ากว้างกว่านี้ป่ะ
อ่าเดี๋ยวดู
ไกลหน่อย
ดูหาที่ชัวร์ๆดีกว่า
โอ้ข้างหน้าน่าจะได้ว่ะ เออข้างหน้าน่าจะได้อะไปไกลเออ
ได้ได้ถอยถอยถึงนู้นเนาะ โอเคพี่ถอยถึงนู้นนะ
เออต่อยนู้นก็ได้
เดี๋ยวแต่คนหลังคนไปเดินไปเดินหลังบอกทีไปบอกไลน์หน่อย
เออ
หลายๆคนช่วยกันช่วยกันดู
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกเองเดี๋ยว
เอออ่าหลายหลายคนช่วยกันดู
ไปเลย
อ่าอ่าอ่า
อ่า
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขึ้นมาเถอะผมขึ้นมาเถอะ
โอ้ไม่ได้ตรงนี้มันอันนี้เลย
อ่าฮะ
นี่ตรงนี้ตรงนี้
อ่าอ่า
นั่นเองนั่นเองนั่นเอง
อ่าอ่าโอเค
พอ แล้วก็ตึงเดียวเลยตึงเดียวเลย
แล้วก็ อ่าซ้ายแล้วก็ตึ้งเลย
อ่า
อ่าโอเค คนขับด้วยดีวะ อ่าคนขับด้วย ดูดู
ไม่มีคนลาก
อ่าฮะ
นะครับ โอ้ย เจอทะเลหมอก เหี้ย ผมผ่านทะเลหมอก
พ่วงมัน
เฮ้ยถอนซ้ายออกไอ้ทะเลหมอกไอ้ห่าไอ้หันหัวกลับมาทางนี้ นี่หมูสานจริง นี่บอกตรงให้ผมกลับผมไม่กล้าขึ้นเลยนะ บอกตรงไม่กล้าขึ้นเลยนะ
ครับ
เราไม่เคยลุยไง
ครับ
แต่เจมันลุยแล้วไง แกก็พาพวกผมไปเที่ยวคุณกิริพัฒน์มาแบบนี้ อ่าผมเลยซื้อ ซื้อเสร็จอันนี้ ช่วงนั้นขาดสนเรื่องเงิน แล้วก็ขายกวงไป ขายกวงตรงนี้เจ้าของเก่าเนี่ยไม่ต้องไปทำใหม่ไอ้
เอานะเอานิดหน่อย ทำเพลาใส่หูจับพี่มันมีชุดแต่งมันหูจับ
มีใช่ไหม
อ่า ใส่หูจับสวยเลย
ไม่ได้
อ่า
ลูกครึ่งถามว่าสูงเนี่ย สูงดิโอ้โห แล้วมันรับ ตัดลงมาโยนไม่ได้นะโยนแล้วมันช้ำ
อ่า
แล้วมันจะเน่า
นี่คันนี้โคตรลอยเลย กำลังกำลังเครื่องได้หมดเลยนี่ ไม่ต้องห่วงเลย ผ่าน
ถ้าเป็น Land Rover มันจะ นิ่มเหมือนจี๊ปไหมนิ่มจะนิ่มเหมือนจี๊ปไหมอ่ะ
ก็เหมือนกันนี่ แต่แต่แลนด์โรเวอร์มันหนักกว่าไอ้ตัวนี้เบากว่าวิ่งสบายกว่า
อ๋อ
โฟโฟแต่พวกโฟนี่ยิ่งหนักยิ่งขับยาก ไหนพี่เตี้ยบอกหมดแล้ว
โอ้ นี่ขนาดทางเริ่มดีหน่อยดูดูดูมันเอียงแบบ เสียว เหี้ย
นี่เป็นจี๊ปหรอกถ้าเป็นกระบะนะวิ่งคล่อมอย่างเงี้ยเรียบร้อย
เรียบร้อย
ติดตั้งแต่ตรงนี้แล้ว
ติด
ติดตั้งแต่ตรงนี้แล้ว เนี่ยเกียร์มันจะหลุดเกียร์มันจะหลุดหน่อยไม่เป็นไร
อ่าเกียร์มันรูด เกียร์มันรูด
ไม่เป็นไรปกติ
ไม่ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไร
ก็ประมาณเอ่อถ้าถึงปากทางก็ประมาณสองกิโล โอ้ยสบาย
หน่อยเดียว
ไม่มีแล้วแป๊บเดียวเอง ตายแล้วทางลำบากหมดแล้ว วิว
ได้แล้วถ่ายแล้วถ่ายรูปกับรถเราได้ด้วย
นั่นแหละ
รถเราสวย
อ่าหมดแล้วครับทางโหดโหด จบไปอีกหนึ่งทริป
อ๋อคลิปนี้มี story เลย
โอ้
มีเรื่องราว
สุดยอด
โอ้อีกแล้ว
เดี๋ยวหลบคอยพวงสักหน่อย
โอ้แล้วน้องก็หลอยแล้วมันเดินมันยังรุ่นๆเนาะ
มาจากยะลา มันเป็นเพราะอะไร
ฮะ
แกรมันเป็นเพราะอะไร
อ๋อขาผมหลุดนะถ้าไม่หลุด
อ๋อ
ถ้าไม่หลุดมันจะอู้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  เนี่ย มีตกตัวนี้ตัวเดียวตกตัวนี้นะ
อ่า
แล้วก็ล็อกล็อกเป็นสี่ร้อยตัวนี้ดันไปข้างหน้า
เออไม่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  ไม่ได้ใช้ ไม่ใช่ เดี๋ยวก็ลืม